สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนั้นก็จะเข้าสู่ปีใหม่ปี 2569 แล้วอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้ชมจนจบคลิปเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center กันเลยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่10เหรียญสัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไพ่10เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีมากๆเฮงมากๆปังมากๆนั่นเองเพราะว่าไพ่10เหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ไพ่ใบนี้นะครับมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปากสุดท้ายของปี 2568 นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีเงินก้อนใหญ่จะมีโชคทางการเงินครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะครับไพ่10เหรียญนี่ถ้าตีเป็นคนที่ถูกรางวัลที่ 1 ก็หมายความว่าจะได้รับเงินตั้งแต่ 6 จนถึง 12 ล้านรวยกันแบบจุกๆเลยนะครับและถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้คนที่ไม่ถูกหวยไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่มีโชคด้านนี้ก็จะมีโชคด้านของการค้าการขายไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ตามแต่ในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้การค้าการขายมันจะดีมันจะคึกคักมากผู้คนเดินทางผู้คนกินผู้คนเที่ยวผู้คนฉลองสังสรรค์กันนะครับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะทำให้การเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นสะพัดมากๆการค้าการขายก็จะได้เงินก้อนใหญ่ได้ผลกำไรก้อนใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ถ้ามีไพ่ใบนี้นะครับตัวท่านเองนั้นบางทีบางท่านจะได้เงินมาจากการงานของท่านเช่นหากว่าตัวท่านเองนั้นอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กรที่มีความมั่นคงผลประกอบการดีก็มีโอกาสที่จะได้รับโบนัสได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับถือว่าดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ปังมากๆบางทีบางท่านนี่นะครับมีโชคลาภวาสนาดีพอมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตรวยในปีนี้ไม่ต้องรอปีหน้าเลยนะครับถือว่าเป็นการร่ำรวยส่งท้ายปีนั่นเองผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตปีพุทธศักราชกำลังจะมีการเปลี่ยนจากปี 2568 เป็นปี 2569 พุทธศักราชเปลี่ยนดวงชะตาของคนเราก็มีการเปลี่ยนด้วยเช่นกัน ฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ในการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าในการดูดวงส่วนตัว อย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมพร้อมที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 กันบ้างนี่คือไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่ง ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะหน่อย งานหนักเหนื่อยหน่อยนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าระยะเวลาในการทำงานในช่วงของปากสุดท้ายของปีเนี่ยมันจะมีน้อยมากๆนั่นเองนะครับเพราะว่าจะมีวันหยุดยาวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เมื่อมีวันทำงานน้อยแน่นอนนะครับบางบริษัทบางองค์กรเนี่ยก็ต้องมีการวางเป้าหมายเอาไว้ว่างานชิ้นนี้โปรเจกต์นี้จะต้องสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปี 2568 ฉะนั้นตัวท่านเองจะต้องเร่งมากๆ บางทีบางท่านนั้น เวลาพักผ่อนแทบไม่มีอย่างนี้เป็นต้น ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความอดทนเข้มแข็ง อย่าท้ออย่าถอดใจในที่สุด มันก็จะผ่านไปได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Lover นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ที่ผมมีการเอาแผ่นกระดาษสีขาวมาแปะเอาไว้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรูปเปลือยเปล่าระหว่างผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเดี๋ยวจะผิดกฎทางด้านของ YouTube เขานั่นเองนะครับก็เลยต้องมีการเอาแผ่นกระดาษมาแปะเอาไว้นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้บางทีความคิดความอ่านของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้ค่อนข้างเครียดนั่นเองนะครับคือบางทีมันสองจิตสองใจ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอะไรดี แบบนี้ก็อยากได้แบบนั้นก็อยากได้ในลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบายใจนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Eight of Cups ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ใบนี้หมายถึงฉลองสังสรรค์เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผู้ที่เกิดราศีสิงห์ตัวท่านเองนั้นแม้ว่าจะมีภารกิจการงานที่มันหนักเหนื่อยแต่ว่าในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตัวท่านเองนั้นก็จะมีโอกาสได้เฉลิมฉลอง มีโอกาสที่จะได้รวมญาติมิตรนั่นเองนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรื่นเริงสังสรรค์ถือว่าดีไพ่ใบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์อย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของอาหารการกินนั้นอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับหลายๆท่านมีโอกาสที่จะออกงาน มีโอกาสที่จะไปเจออาหารอร่อยๆน่าทานเยอะแยะมากมาย ท่านใดที่ควบคุมน้ำหนักตัวอยู่เนี่ยจงระมัดระวังไว้ด้วยนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าไม่มีคำว่าอดจะมีแต่คำว่าอ้วนนั่นเองนะครับไพ่หนึ่งถ้วยยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้น วางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่ วางแผนที่จะปลูกบ้านใหม่ เป็นบ้านขนาดย่อมนั่นเองนะครับอาจจะเป็นบ้านชั้นเดียว หรือว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเป็นคอนโดมิเนียม มูลค่าตั้งแต่ 700,000 บาทไปจนถึง 1,500,000 บาท ตัวท่านเองนั้นจะสมปรารถนาถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่6ดาบนั่นเองไพ่6ดาบก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวได้ไปพักผ่อนยังแหล่งธรรมชาติไปขึ้นเขาขึ้นดอยไปสัมผัสกับไอเย็นลมหนาวหรือว่าจะไปทะเลอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่เป็นโรคพวกภูมิแพ้เนี่ยบางทีจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นหวัดเป็นไอไม่สบายนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นอาชีพใดที่จะดีอาชีพของชาวราศีสิงห์ที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีเช่นขายพวกน้ำดื่มน้ำแข็งหรือแม้กระทั่งพวกร้านโล่งร้านเหล้าเนี่ยดีแน่นอนนะครับเพราะว่าผู้คนกินดื่มค่อนข้างเยอะรวมไปถึงพวกร้านกาแฟน้ำหวานเพราะว่าผู้คนเดินทางขับรถขับราเดินทางไกลมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะง่วงแวะดื่มกาแฟท่านใดที่เปิดกิจการด้านนี้บอกได้เลยนะครับว่าดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกคาแคร์หรือว่าพวกร้านซักอบรีดพวกนี้ก็จะดีนั่นเองรวมไปถึงคนที่เป็นชาวประมงในการจับสัตว์น้ำจะหาสัตว์น้ำได้เยอะมากขึ้นและสัตว์น้ำนั้นจะมีราคาสูงมากกว่าปกติเพราะว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พวกร้านอาหารต่างๆแม่คงแม่ค้าหรือแม้กระทั่งชาวบ้านก็มีการตุนอาหารกันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มันมีไพ่ไม่ดีอยู่หลายใบด้วยกันผู้ที่เกิดราศีสิงห์ต้องระมัดระวัง ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่9ดาบนั่นเองไพ่9ดาบนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือไม่ก็คือความเครียดวิตกกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้บางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์โดยตรงเพราะว่าตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 3 2ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่บางทีญาติผู้ใหญ่ของท่านนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจะต้องไปดูแลจะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ก็ไม่ดีนี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ขอให้ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ฉะนั้นตัวท่านเองต้องขับรถขับราเดินทางไกลในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชาวราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆชาวราศีสิงห์ไม่ควรกระทำเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับอีกไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่เคราะห์เช่นกันไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่10ดาบไพ่10ดาบนี่นะครับให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อจะต้องมีการผ่าตัดอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่นะครับท่านใดที่จะไปทำความสวยความงาม ไปผ่าตัดเพื่อความสวยความงาม ก็จะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่ามีไพ่10ดาบนั้น ให้ระวังถูกแทงข้างหลังถูกหักหลังนั่นเองนะครับ ก็ไม่ควรที่จะไว้ใจคนมากจนเกินไปนะครับ ชาวราศีสิงห์ตัวท่านเองนั้นมีไพ่เคราะห์ถึง2ใบด้วยกัน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์มีทั้งโชคมีทั้งเคราะห์ทางที่ดีแล้วนะครับ ให้รีบไปสะเดาะเคราะห์ทำยังไงบ้าง อาจจะใช้วิธีการทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านก็ได้ เช่นท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้ ควรที่จะหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาการให้ชีวิตสัตว์เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีสิงห์เลยหรือไม่เมื่อทำบุญไปแล้วนี่นะครับเจ้ากรรมนายเวรท่านเทพเทวดาท่านได้รับท่านพอใจก็มีโอกาสที่จะดลบันดาลโชคลาภให้กับตัวท่านอย่างที่ผมบอกว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีทั้งโชคมีทั้งเคราะห์สะเดาะเคราะห์แล้วอาจจะมีโชคใหญ่ก็ได้นะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงิน ถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงปักสุดท้ายของปี 2568 นั้นจะโป๊ะปังมากๆ มีโอกาสที่จะพลิกผันบางทีบางท่านนั้นจะร่ำรวยภายในปี 2568 นี้ไม่ต้องรอปีหน้าเลยนะครับเขาเรียกว่ารวยส่งท้ายปีก็ว่าได้ถ้ามีไพ่ใบนี้ การค้าการขายจะนำมาซึ่งผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่บางทีบางท่านนั้นถ้าหากว่าถูกลอตเตอรี่สำหรับไพ่10เหรียญก็คือมีโอกาสนะครับที่จะได้ถูกรางวัลที่ 1 ได้เงินตั้งแต่6จนถึง12 ล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง อีกความหมายหนึ่งของไพ่10เหรียญก็ยังตีความหมายได้ว่าท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะดี คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย จะมีโอกาสมีลูกค้ารายใหญ่นะครับตัดสินใจซื้อตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับส่วนต่างได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าอะไรต่างๆพวกนี้เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งผู้ที่เกิดราศีสิงห์ท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์ติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้ในช่วงส่งท้ายปีแล้วมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่มากๆเข้ามานั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่8ถ้วยไพ่8ถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักไม่ค่อยดีอภัพรักนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นโสดอาจจะต้องโสดต่อไปนะครับอาจจะต้องโสดข้ามปีในลักษณะแบบนี้นั่นเองบางทีบางท่านนั้นเป็นโสดมานานแล้วจนรู้สึกว่ามันชินชาซะแล้วกับความเป็นโสดนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่5ถ้วยไพ่5ถ้วยในบางทีคนรักคู่รักอยู่ไกลกันคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับเนื่องจากภารกิจการงานบางทีคนรักนี่นะครับนานๆทีจะได้เจอกันนะฮะคนรักไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดคนรักไปทำงานอยู่ต่างประเทศแบบนี้นั่นเองหรือบางทีบางท่านนะครับมีไพ่ใบนี้คนรักอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ค่อยคุยกันแยกห้องนอนกันนอนแยกเตียงนอนกันนอนเนื่องจากว่ามีปัญหาในลักษณะแบบนี้ที่อยู่ด้วยกันนี่นะครับอาจจะอยู่ด้วยกันเพราะลูกเพราะสังคมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่หมดรักต่อกันแล้วอย่างนี้ก็ได้ถ้าว่ามีไพ่ใบนี้นะครับส่วนไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้หมายถึงรักซ้อน บางทีการโกรธกันการงอนกันการไม่คุยกันเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหานี้ก็ได้ก็คือการรักซ้อนอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเช่นฝ่ายสามีหรือไม่ก็คือฝ่ายภรรยานั่นแหละนะครับที่ไปมีกิ๊กมีกักนอกอกนอกใจก็เลยเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็เลยหมางเมินกันในลักษณะแบบนี้ก็ได้ แต่บางคู่นี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้แล้วให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ไม่ดีถึง3ใบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไพ่9ดาบไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มแล้วก็ไพ่10ดาบถ้ามีไพ่3ใบเนี่ยให้ระวังว่าบางทีมันอาจจะจบลงก็ได้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันรุนแรงไม่เฉพาะว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นณช่วงนี้เท่านั้นบางทีบางคู่สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยที่มีปัญหากันมายาวนานมันคล้ายๆกับว่าแก้วที่มันแตกร้าวแล้วเนี่ยมันยากนะครับที่จะมาประสานให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ฉะนั้นอาจจะตัดสินใจมาจับเข่าคุยกันว่าเราควรที่จะแยกทางกันดีกว่าให้อิสระซึ่งกันและกันได้ไปสร้างความรักใหม่สร้างครอบครัวใหม่ดีกว่าในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำว่าคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ